ครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วน เนาะวันนี้ เดินทางมาตาม แนวทาง ตัวเลข ของพ่อมาก เนาะ ผู้เพิ่นสื่อสารกับผี ผีมาให้แทบทุกงวดแต่พี่น้องเด้อ เอางวดนี้เป็นตัวไหน อ่า อยู่พอดีพี่น้อง จะเป็นตัวไหน รอติดตาม
นั่งค่ะ
ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ
บ้านนี่
อ่า
สวัสดีครับผมอ่าตั้งปวดน้ำครับผมเออ
บัตรสุดท้ายสวัสดีทุกเทียลูกเทีย เริ่ม
เออ ลืมซื้อ้
โอ ยยับเข้ามาอีกก็ได้ตัว
เอายับไปอีก
อ่า
เออ
อัน
ฮะว่าจังไหน อันว่าจังไหน
มาดูบ่อีกแล้วติ เดี๋ยวจับกล้องกับบาทกันพอ
ตั้งกล้องก่อน
เก้าสี่แปดเอ๊ะตัวใด
ไม่ไม่ยังละพ่อขึ้นมา
หึ ไม่ยังหลักคือวางสั่น
<laughs>
อืม
เอา
เฮือน
ผู้ใดมาบอก ผีบ่บัดนี้ผีมาห้องบอกบ่บัดนี้มื้อนี้
อ่า สวัสดีครับสว
บอกว่าไม่มีหูมาห้องดอก
สวัสดีพ่อมากครับผม
เออบอกคือเก่าละ
อยากบอก
เออ อ๋ออยากบอกคือเก่า
โอ้
อ่า
อยากบอกคือเก่า
ครับอันมันว่า
เอามา
มาจังได ฮะ
อ่ะ
บ่ทัน
เจ็ด
เดี๋ยวเพิ่นจะตั้งอยู่พ่อก่อนก่อน
มาติดตามรับชม
เจ็ดหกสี่สองบ่
โอ้
ฮะ
มาได้เลขแล้วบ่าเนี่ย
ฮะ
เป็นไหนเนาะ
อิหยังเนาะบาดเนาะ
ไปที่ไหน เอาที่ไปที่มาพ่อเดี๋ยวใจเย็นๆเป็นที่ไหนงวดนี้เป็นที่ไหน
อืมเช้านี้
ถามก่อนกินข้าวเราไป
เออ
เนี่ย
กินข้าวเราไป
กินแล้ว
โอ้
นี่
แต่พ่อเสียงแห้งตัวนี้
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดี
อืมครับผม
เออ
อ่าทางช่องทางเพจ
กินแล้วเรียบร้อยแล้วเสียงมี
กินแล้วบ่พ่อป้าดมื้อนี้เออ
เสียงมีแห้งแล้วบาดเนี่ย
เอ้บ่แม่
เอาจังไหนก็กำลังใจให้ก่อนไปยังไง
เออเออจะได้เว่าคล่องๆ
อ่ะ
เออจะได้ว่าของข้อง
เออ
โอ้คือให้
พอเอา
เอามาอีก
ครับผม
โอ้
เอ
อืมอ่ะ
คือให้หลายเนี่ย
ดีใจ
คุณ
อ
ดีใจ
มาอีกเอาร่วมกันตัวนี้
มาอีกกำลังใจเอาใส่ถุงกระเป๋า
อืม
โอ้
อันอันซ่องนี่ซ่องนี่ยัดไว้ก่อน
ครับอยู่ที่ครับ
ใส่ยัดเข้ากระเป๋าไว้โอ้
เออเจ็ดหก
ท่านได้ฟังอยู่
เออ
เจ็ดหกวางไหนก่อน
เจ็ดหกมันเท่าไหร่
ฮะ
เจ็ดหกมันเท่าไหร่กับเจ็ดหกกันแล้วเนาะ
เนี่ย ก็ยังแล้ว
ไล่สูตรคูณบ่
ครับ
อืม
เจ็ดหกกับสี่สิบสองคนเนี่ย
อืม
พ่อมากว่าเท่าไหร่สนะ
เกตหก
จักผมบ่รู้จัก
เกตหก
เออ
มันโตเก้า
จังว่าถามหมู่
เออจังว่าถามโม
โอ้
อ๋อ
ปาดโทษปาดโทษ
เอามือนี้มาแปลกครับพี่ครับ
เออ
มันเป็นจังไดพ่อเขาเขามาว่าจังไดเกาะ
เออ เออของวางไหน
เขามาถามติเป็นซุ่มผีซุ่มมันผู้ชายที่มาถาม
เออ
อ๋อ
เพิ่นว่าเจ็ดหกเท่าไหร่ว่าซั่น้
โอ เกตหก
โอ้ยานมีตัวบังอยู่เด้องวดนี้
อ๋อ
อืม
เออ
เขามาบังตัวใดวะบัดเนาะ
เอาจักแล้ว
อืม
อืม
มันเจ็ดหกมันเท่า
จักสิบักตัวใดแล้ว
อืม
อืม
เจ็ดหกมันเท่าไหร่จี
อืม
เออ
เอาใส่ในซ่องเอาใส่ในพับไว้สีเฮียไปน้ำกัน
มันเท่าไหร่
อืม
เออเมียนดีๆยัด
เขาให้คูณตัวไหนพ่อ
หืม
เข้าไป
เขาให้คูณตัวไหนบ่
เขาให้ไล่สูตรคุณบ่คือยังไง
อืม
จักก็พก จักว่าทำ ผู้เคยมาตัว
โอ้โอ้แตะกอนนี่แล้วบอกจังซี่ล่ะ
โอ้ โอ้
อ้วกอีหลี
อืม
อือจำบ่ได้ตัวนั้นบอกตัวใดน้อเนาะ บอกว่าแปดสองว่ะ
โอ
เออ
เอ้อสิบสี่น่ะมันออกน่ะ
แปดสอง
แปดสองสิบสี่
เออ
อันนี้
เจ็ดหกเด้อพ่อ
เจ็ดหกอันกลับอีหยังเนาะว่าหันนอนเราเบา
โอ้ยแปดสองคือสิบสี่ว่ะ
ฮะ
แปดสองสิบหก
เฮ้ยพ่อ
เออ
เขาว่าจังไหนเนี่ยฟังบอกรายละเอียดให้ฟังดู
เออ
เอาก็
ข้ายากอยู่มื้อนี้ข้ายากอยู่อันเมียจักก่อนฉันพ่อจังสิบ่ยาก
จะได้ยึดขึ้นอยู่อย่างนี้
<laughs> มันสิเสียมันว่า
แล้วก็ถาม แล้วมันมามาทำ
โอ
ขึ้นมาถามอีกกูก็บ่จักสิบอกแล้ว
้ เออก็บ่จักสิบอกแล้วเขามาปุ๊บเขาบอกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าซั่นบ่
เออ
เออ
อันพ่อใหญ่ว่าไล่สูตรคุณให้ฟังแหน่ว่าซั่นบ่
อืม ผู้ใดมาละมาเนาะนี่เนาะ
โอ้เขามาบอกให้พ่อใหญ่ไล่สูตรคุณให้ฟัง
อืม
ครับ
ปาติโต
เขาว่าเจ็ดหกมันเป็นเท่าไหร่วะติ
เออ
โอ้พ่อใหญ่ไล่ไล่เขาฟังบ่ ไล่เขาฟังบ่ป่านนี้
บ่แล้วไล่บ่เป็น
เอ้า
เจ็ดหก
โอ้เขามาถามพ่อบัดนี้
สี่สิบสองเท่านั้นแม่นบ่
เออ
แม่นบ่
พ่อมากก็เลยบ่บ่ฮู้จักว่ามันเป็นเท่าไหร่
เจ็ดหกไปเท่าไหร่พี่น้อง
ก็เลยเอามาถามทั้งทีมงาน โอ
เจ็ดห้กเป็น
สี่สิบสอง
สี่สิบสองบ่สัจารย์สวัย
อืม เออสี่สิบสอง ตัวเดียวกันกับหกเจ็ด หกเจ็ดกับสี่สิบสองคือกัน
มันออกไปแล้วที่พอมึงงวดนึง
ฮะ
หกเจ็ดเก้าเจ็ด
หัวมันออกเจ็ดเก้าดีกว่ากันนะ
โอ้
บาทนี้มันว่าหกเจ็ด
โอ
เจ็ดหก้สี่สิบสอง
เจ็ดหกสี่สิบสอง
เออ บาทนี้อันอีหยังก่อนสี่แปดผู้ใดก็ว่าไหนก่อนอีหยัง
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
อืม
สามตัวเก้าสี่แปด
ครับ
โอ
เอามาไผมาบอกพ่อ
้ ผีไม่ซี่บ่
ซุ่มเคยมาบอกนั่นล่ะ
ซุ่มเคยมาบอก
ซุ่มเคยมาบอก
โอ้สามตัวเลย
ครับ
สามตัวกับสองตัว
อืม
เจ็ดหกสี่สิบเจ็ดหกกับสี่สอง
โอ้ยคอยคอยจับ
เจ็ดหกเป็นสี่สิบสอง
จับว่าได้ได้อยู่เลยพี่น้องจับความเว่าพอมากบ่ทันได้ได้อยู่เลย
เก้าสี่แปด เออ เอฟซีจับ
ที่แน่ๆพ่อเขามาบอกสามตัวตัวไหนก็
ฮะ เก้าสี่แปด
ป้า
เก้าสี่แปด
อ้า ว
เก้าสี่แปดพี่น้องบ้าน
อ่าเข้าใจแล้วบานนี่
เขียนจากบาท
ปิดนี่ก่อน
ยังบ่เข้า
เอ๊ะ
สิเศร้าเอา
สีสะเวา เขาเขาว่าจังไหนเขาสีสะเวา
เดี๋ยว ถามเจ้าของเบิ่งตัว
เออถามจังไหนเนาะปาดถามเจ้าของ
เก้าสี่แปด
เออเก้าสี่แปดเออ
เป็นมาบวกแล้วมาบวกอีก
เขียนได้บ่พ่อ
เขียนบ่
เขียนได้บ่
โอ้ยเอาแต่เสียแล้วเว้ย
เออ
เออ
เอาแตาสีเฮ็ดแล้วว่าท่านว่า
เอา
อยากเขียนก็เขียนบ่อยากเขียนก็อย่าเขียนมาดิ
เก้าสี่แปด
เออ
เออเอา กับ เจ็ดหก
เจ็ดหกเป็นยังไงพี่น้อง
สี่สอง
เจ็ดหกเด้อเขียนว่าเจ็ดหกสี่สิบสอง
เออ เออ เออคนเขามาถามตัวนี้สองตัว
โอ้ เอฟ ซี สิหมานนำบ่เนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เออ
กับอันเก้าเก้า
ฮะ
หือ
แปดสิบเอ็ดติ
อ่ะ
ห่วย
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เขาว่าบ่ถามมานั่นดีแล้วนี่เขา
ป้าผู้ใด
อ่า
เขาคือมาถามหลายแท้
ผู้ใด เออ
จักแล้ว
โอ
โอ้้
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนำมาสั่นว่า
เก้าเก้า
อ้าวเขามาทองสุดคุณ
มาหลายตัวเถอะงวดนี้
เออจังว่าพี่น้องเอ้ยพิจารณาเอาเด้อ
เออบ่พิจารณาก็เศร้า
เออ เออ
เออ
เว้ย
เศร้ามา
โอ้
งวดนี้มันคือเรื่องช่วงหลายเถอะพ่อ
ภาษาว่ายังเขียดว่าภาษาว่ายังมากเราสิรู้จักหยัง
เออ
เออ
โอ้น้อยใจดินี่
นี่
เออ
น้อยใจดินี่
เออผู้ใดว่า
ไผว่าละบาดเนี่ย
เออ
ไผว่าให้มากเนาะบาดเนี่ย
ผีบ่ผีบ่
เออ
ผีมาว่า
เฮ้อ
เออ
ผีมา
โอ้ภาษาพญามากที่จังยังหมดดิ
เออ
อืมผีมาว่าบอก
โอ้
เลยมาท่องสูตรคูณให้ฟัง
เออ
อืม
อืม
สูงจักเลขจักเบอร์บ่ติคันผีบ่บอกติ
อืม โอ
อื้ มโอ้
ผีมาบอกจังฮู้เลยว่าเลขออกตัวใด
อืม ผีมาบอกคอยหูเลขว่าเป็นเลขตัวใดแม่นซั่นบ่เขาเลยเอาเลขมาให้อืม
โอ้ คือว่าง่ายๆมีแต่ผีมาบอกพ่อใหญ่มากเราบ่ฮู้จักหยังดอก
เออ เออ
คันผีบ่มาบอกเขาก็บ่ได้เลข
อ้าวก็บ่ได้แล้วส่วนมากก็มีแต่เลขผีบอกเนาะ
เออ แม่นแล้วเลขผีบอกเนาะเลขผีมากเนาะโอ้เลขพ่อมากเนาะ
อืม <laughs> โอ้ที่แน่ๆพ่องวดนี้สามตัวเขามาบอกเก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
ไป
ปาดนอดตอด
เลิกเธอเลิกเลยบาดนี้
เออครับ
อืม
เก้าสี่แปด
บาดนี้เขาเลยไม่ให้ปัญหาพ่อพ่อม
เออ
หกเจ็ดเป็นเท่าไหร่
เออ
เก้าเก้าเป็นเท่าไหร่สิบอก
เออ
โอ้บังตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
อืมแต่ว่าเก้าเก้าแปดที่เบียดนี่ก็ได้ยินชัดเจนอยู่ที่
อืม
เออ
พี่น้องเนาะ
เอาเขียนไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะว่า
เออ อันเจ็ดหกนี่เท่าไหร่นี่เพิ่นบ่เว้า
เออ
เออเพิ่นเว้าแต่เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
อ่าสี่อันนี้
เออ
อืม
เจ็ดหกเป็นสี่สิบสองสัดสูตรคูณมันจะเป็น
เฮ้
เออ
เจ็ดหกสี่สิบสอง
สี่สิบสองอันเดียวเนาะเจ็ดหกกับเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดคือกันนั่นแหล้ว
เออเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เอาละบ่นี่พ่อใหญ่ไหมเอาละบ่ละให้เรา
เออ เอายังอืม
ถือไปนี่เลขได้ไป
อืมบ่
เด้
เออ
ไม่ได้บ่
บ่ทันได้อืม
โอ้
เก้า
เน้น
เก้า
ตัวไหนเนาะบาทนี่ก็สิเน้นสามตัวได้แล้ว
ตอนใด นี่สามตัวเลยบ่มาเอง
เนาะ
ห่วยสามตัวสองตัวได้แล้ว
แต่สิ แต่สิดังฟ้าขาดเนี่ย
เออ
อืม
แปดสิบเอ็ดตรงกับเลขที่บ้านเราเด้อ
ฮะแปดสิบเอ็ดตรงกับยังก็
เลขที่บ้านเราทับสิบแปดน่ะนะ
ที่
เออ
บ้านเลขที่เราบ้านเลขที่เราบ่
เออบ้านเลขที่เราทับสิบแปดตรงกับบ้านเลขที่เรา
โอ้บ้านเลขที่เราทับ
อืม
โอ
สิบแปด้
พอมากจะได้ดังฟ้าขาดในงานนี้สามตัวแตก
เออ เตรียมหาที่จอดรถเลย
เออ
โอ้
เออฮะวางไหนพอ
<laughs>
วางไหนคือเงือกเงือกขึ้นเมื่อกี้นี่
อันที่ตาไปเกี่ยวหญ้า
โอ้
เออเออ
เออไปเที่ยวหยา
โอ้
เออเกี่ยวยาให้งัวบ่มา
แห่งงัวบ่มาพอ
โอ้
บ่มา
บ่มาบ่
เออ
เออ
เจ้าหยาแห่งงัวมาบ่ทัน
มันจะได้เว่าเสียเดียวพร้อมกันได้สิพ่อ
เออ
โอ้สิได้เว้าเที่ยเดียว
บ่ไปยังเดี๋ยวเที่ยวหลังค่อยมาพร้อมกันอีกก็ได้
อืม
อืม
อืมครับผม
เอาเดี๋ยวเสีย
อืม
มีตัวนั่นให้ได้พี่น้องได้เพราะว่าสามตัวก็คือชุดนี้
อืม อืม
แล้วก็ที่หลุดออกมาแท้ๆก็คือชุดนี้
เออ
อ่า
เออแต่ว่าสี่สองหันกันไว้
อ่า กันไว้เพราะว่า
ครับผม อืมเจ็ด
ทีมงานตาที่เพิ่นเว้าก็คือเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
โอ้เพิ่นเพิ่นว่าเจ็ดหกค่ะนะอันนี้นี่
เออ
อ่า
คือ
เออเจ็ดหกก็
น่าจะเป็นชุดเต็ม
อ่า
อาจสิวงก็ได้เจ็ดหกก็ได้เพราะว่าเพิ่นบอกแต่ที่แรกเด้
อืม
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 โอ้
ครับอืมอาจสิวงไว้ก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่า
โอ้สิมีบนมีล่างได้ต้นนี่
อืม มีทั้งสามตัวบนสองตัวล่าง
อืม
ปาดโท
บัดนี้ อืม
ปาดโท
คนว่า
อืมครับผม อืม
ผีมาบอกที่จังสิได้เลข
เออ
ที่แน่เก้าสี่แปดที่เขามาบอกเป็นตัวได้แล้วพ่อ
โอ้
ป้า
อันเจ็ดหกเนี่ยเขามาบอกเป็นตัวบ่
ด
บ่
โอ
บอกคือกัน
้
บอกเขาก็บอกคือคือเว้าให้ฟังนั่นล่ะ
เอาว่าจากไรว่าไม่ดู
เออ
เขาเอ๊ะ
<laughs>
จักสิว่าไหมว่าเก่าล่ะ
ก็มี เออเอาคือเขาแล้วว่า
เอา
ว่า
เอา
ครับ
อีหลี
เออครับผมเอา
โอ
ว่าไม่ฟักเขาสัน
้
เออ
ก็คือเก่าเลยที
เออ
เออ
อืมเอาฮะกลับไปเบิ่งคักๆดู
เอาพี่น้อง แล้วไปจังมันก็คักแม่นบ่
ถูกต้องบ่นี่
เออ
ตรวจสอบดู
อืม
อืม
ถ้าเขียนผิดพลาด
เออ
เออเอาเก้าสี่แปดแล้วพี่น้องที่เนี่ยออกจากปากเลยคือเก้าสี่แปด
อ่า อ่า
แต่ว่าอันเจ็ดหกนี่เพิ่นเป็นคล้ายๆว่าเขามา
อืม
บอกให้ฟัง
เออ
อ่า
เจ็ดหกสี่สิบสอง
สามตัวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เด้อพี่น้องฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับแบบแนวทางพ่อมากครับ
เอาไปคือไปบังขาเจะคล้าของสารบาดนี้พ่อ
อืม
ทั้งนี้เห็นตาขาเด้